ผมฝากถามพี่ตาเออมีอะไรถามเขามาสงสัยไหม
ทองทองจะแตกเมื่อไหร่
ไอ้สัส
เอ อเจ็ดสิบแปดบาท
ตอบคำถามเต้ยค่ะทองจะแตกเมื่อไหร่
รู้อีก อะไรนะ
ตอบคำถามเต้ยด้วยค่ะทองจะแตกเมื่อไหร่
ยังเก็บไว้อยู่
สะสมไปเรื่อยๆอ๋อ
ล็อกไว้อย่างแน่นหนาสะสมไปเรื่อยๆใช่
รอแจ็คพอตแตก
รอแจ็คพอตแตก
อ่าแป๊บนึง
เฮ้ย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 ลบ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 คลิปลบคลิปเอาใหม่เอาใหม่
ใครทำร้าย ใครทำร้ายใครทำร้าย
เอาไปกลับมาให้พี่เกดด้วยค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเดินมาใหม่เดี๋ยวเดินมาใหม่
อ่า
แฟนแฟนคลับพี่เกดค่ะ
เฮ้ยโอเค โอเคโอเคกลับมาละกลับมาละ
ไปกลับมาแล้ว อ่ะห้า
อ่ะเป็นยังไงบ้างกับอะไรย้อนกลับไปกับกับทองที่แม่โพสต์วันนั้น
อ๋อ
เออกระเป๋าไอ้จะไป
ห้าสิบห้าบาทอ่ะ
อ๋อวันที่แม่พกกระเป๋าอะเหรอ
อาจารย์ที่ลุมดวงไปแล้วอะ
คอนเทนต์ เธอ
เออ
คอนเทนต์แม่คอนเทนต์แม่
แต่ก็เชื่อว่าส่วนหนึ่งแม่ก็
ไอคอนเทนต์
แต่เดี๋ยวนี้แม่คอนเทนต์บ่อย
คิดจริง
อ่า
แต่ว่าจริงๆแล้วแม่เหมือนเป็นนักแสดงท่านหนึ่ง แต่ว่าคนที่คิดจริงๆคือน้องชายกับน้องสาว
รักไหม
เป็นแอดมินร้าน
ไม่แม่แต่ว่าคอนเทนต์ข้างบนเนี่ยเข้าใจแต่สองบรรทัดสุดท้ายแม่ก็คือเหมือนแม่ก็จะโปรโมทว่าหาลูกสะใภ้ตลอดเวลาตรงนี้มันรู้สึกไงมัน มันไม่ใช่แฮชแท็กร้านน่ะมันคือแฮชแท็ก
มันคือคอนเทนต์มันคือคอนเทนต์เพราะว่าพอเราแฮชแท็กแบบนั้นไปปุ๊บมันขึ้นฟีด
อ่า
<laughs> อะไรอย่างนั้น
แล้วจริงแม่หาจริงไหมคะ
ฮะน่าจะหาจริง อันนี้อันนี้อันนี้ยังไม่รู้จริงๆแต่คิดว่าน่าน่าจะน่าจะมีบ้างอะไรอย่างเงี้ย
แต่ส่วนใหญ่ก็คือบอกว่าอยากเสนอแจ็คกี้
อ๋อน้องแจ็คกี้
ในแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคอมเมนต์
ก็ดีใจที่ยังเป็นแบบนั้นอยู่ ขอบคุณขอบคุณคนเชียร์ครับขอบคุณคนเชียร์
แต่เราไม่เปิดทางให้น้องมาสักทีนะ
ยังยังเป็นพี่น้องกันครับเป็นพี่น้องกันจริงๆใช่ใช่
จริงๆมีการคุยกับแม่ไหมว่าถ้าจะต้องมีลูกสะใภ้จริงๆอ่ะสินสอดมันจะต้องทองเท่าไหร่เพราะตอนเนี้ยทองมันขึ้นมันลงตลอดนะ
โอ้โห อย่าเพิ่งพูดถึงเรื่องสินสอดเลยเรื่องหาก่อน
มันก็ต้องมีการวางแผนเพราะว่าถ้ามีปุ๊บมันปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ่ายกเลยขันหมาก
ใช่ ยังยังไม่ยังไม่เคยคุยกันเรื่องนี้เลยใช่
เกดว่ามีคนแบบ direct มาไหมว่าแบบขอสมัครค่ะอะไรเงี้ย
ผมไม่ไม่ไดเรก
ไม่เลย
เอาจริงตอนเนี้ยใน ไอ จี อ่ะไอไอตรงที่เป็นข้อความอ่ะที่เราไม่ได้ตามใครแล้วเขาจะแท็กมา
อ่ะ
มันยังไม่ขึ้นเลย
อ๋อ
ไม่รู้ไปเซตอะไรไว้เออรู้สึกแบบเฮ้ยจริงๆไม่มีใครแท็กอะไรเราเลยเหรอเคยนอยเหมือนกัน
ติดต่อมงติดต่อ
จริงมันไม่มีเลยอ่ะแบบไม่มีเลยจริงๆอ่ะก็เลยงงสงสัยมันเป็นเรื่องเรื่องแบบ ไม่ได้เซตพี่ลองเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดู
อ่ะ
ไม่ได้โกหกจริงๆไม่มีไม่มี
ไม่แต่หลายคนสงสัยว่า
แต่จอยชอบไดเรกมา แมวเมลอะไรอย่างเงี้ย
เออแต่หลายคนถามว่าเราเป็นพระเอกเราหล่อเราโสดบ้านเรารวยแต่ทำไมเรายังไม่มีเมีย ตรงนี้ไม่เป็นคำถามที่หลายคนโพสต์จริงๆมันมีโพสต์
อ๋อ
ที่แฟนคลับยังขำเลย
<laughs> ก็ส่วนตัวก็ก็ยังยังไม่อยากมีด้วยแล้วก็เหมือนแบบว่ายังทำงานยัง จริงๆไปย้อนไอสัมภาษณ์คราวที่แล้วก็ตอบแบบนี้แหละ
ไม่ก็ตอนนี้มันมีคอนเทนต์ใหม่ที่แม่เขาประกาศตามหาลูกสะใภ้ไงหลายคนถามว่าบ้านก็รวยแม่ก็พร้อมที่จะมีลูกสะใภ้สินสอดก็ไม่ติดขัด
ใช่ใช่ แม่พร้อมแต่เรายังไม่พร้อมไงเออผมยังไม่พร้อม ก็รู้สึกว่ายังเป็นแบบนี้ก็ยังแบบมีความสุขดีอยู่ครับก็เลยยังไม่ยังไม่พร้อมที่จะมีใคร
แล้วนี่
ใช่
เมื่อกี้อ่ะ พูดถึงเมื่อกี้นี้ที่แจ็คกี้ไปเซอร์ไพรส์เป็นยังไง
อืมอืมอืม ก็ตกใจนะที่แบบแจ็คกี้มาอะไรเงี้ยก็ต้องขอบคุณน้องที่มาสร้างสีสัน
เขาก็ยังยกให้เราเป็นหนึ่งใน number one แบบว่า
โหต้องขอบคุณแจ็คกี้มากพูดถึงเราทีไรนะแบบ
คนต้นแบบ
พูดดีตลอดเลยอ่ะเออ
เขาบอกว่าเปรียบพี่เกดเหมือนพระประธาน
เป็นเป็นเป็นประธานประธานอยู่แบบเหนือ
<laughs>
เคารพบูชาตลอดเขาบอก
มีวันนี้แล้วนะมีวันนี้แล้วนะ
ยก
มันเป็นเรื่องที่ดีใช่ป่ะอ๋อหมายถึงว่าเอาขึ้นวางไว้ข้างบนใช่ไหม
ขึ้นไว้แบบเคารพบูชาพี่เกตตลอดไป
ขอบคุณมาก
เออแม้แม่บีจะจัดอะไรมาให้แต่ว่าพี่เกดก็คือ
เป็นเรื่องที่ดีเป็นเรื่องที่ดี
number one คือ number one
ขอบคุณแจ็คกี้มากจริงๆครับ
แล้วพี่เกดรู้สึกไหมขนาดเล็บที่เขาไปให้พระแม่ดูยังเป็นรูปของพี่เกดอ่ะ
อันนี้เรื่องจริงเหรอ
ใช่
อาจจะเป็นสเปคของของน้อง
ใช่เขาบอกว่าผิวคล้ำดำหล่อคล้ำดำแดด
ที่แบบชอบแบบนี้อะไรอย่างงี้ ผิวคล้ำดำแดดเออนั่นแหละ <laughs> เออก็นิดนึงอะเนาะเออ
เออ
ขอบคุณมากครับแจ็คกี้
แล้วแล้วอย่างเมื่อกี้ตอนที่มันจะต้องเข้าพระเข้านางกันมัน
จะต้องหอมแก้ม
มันแตกต่างจากการเล่นละครมาหรือว่ายังไง
หูแดงจริงเหรอ
เออเพราะปกติเราก็เล่น love scene มาเยอะ
เอาจริงๆมันก็เขินแหละคือ มันเป็นพี่น้องกันมันไม่ได้มีอะไรแต่มันก็เขินเพราะคนเชียร์คนแบบ
อ่า
กรี๊ดอะไรอย่างเงี้ย
เมื่อกี้ผีไม่ผลักแต่พี่เต๋าผลัก
เออคนจับตาดู ผีไม่ผลักพี่เต๋าอะผลัก ใช่
เกือบเลยไหม
ก็เกือบโดน เออแต่ว่าเป็นการแสดงเป็นการแสดง
แต่แจ็คกี้บอกว่าคุ้มมากเลยนะ
อันนี้เราก็ตัวจริงแต่
ขอบคุณแจ็คกี้มาก
แสดงว่าเส้นที่กั้นอยู่มันคือเส้นคำว่าพี่น้องถูกไหมพี่เกด
กี้
จริงๆก็เป็นพี่น้องกันจริงด้วยแล้วแบบเรียกว่าไงอ่ะ เออเป็นคนที่เชียร์กันมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าส่วนตัวผมแล้วผมรู้สึกว่าผมกับแจ็คกี้ก็มีมุมที่น่ารักที่คุยกันแบบเป็นพี่น้องกันจริงแล้วบางทีแบบว่าแจ็คกี้เขาก็จะมีเหมือนไลน์มาบอกพี่หนูเล่นเยอะไปไหมอะไรอย่างเงี้ยมันก็
อ่า
เป็นเป็น way แบบสบายใจในแบบนี้มากกว่าใช่
อืมแล้วพอเขาไม่เล่นอย่างนี้เราเขินไหม
เขินสิ
ปกติเราไม่ค่อยเขินนะ
ผมนี่ตัวเขินเลย
อ๋อ เออ
เอ้ย ผมนี่เขินผมเขินง่าย
เออ
ใช่ใช่
ไออีกเรื่องหนึ่งเรื่องเจมส์จิเขาบอกว่าถ้ารอพี่เกตแต่งงานผมไม่ได้แต่งหรอก
อ๋อมันรู้จักผมดีขนาดนั้นเลยแหละ
ก็ถามไงว่าเออถ้าเจมส์จะแต่งแล้วยังไงต้องรอคุณพี่แต่งก่อนหรือเปล่าบอกไม่เป็นไรครับผมไปก่อนก็ได้ไม่ต้องรอพี่รอใครออกไม่ต้องรอพี่เกตหรอก เออ
อ๋อน้องพูดอย่างนี้
ใช่
ใช่ใช่ก็เป็นอย่างนั้น
พี่เกดเห็นที่เจมส์โพสต์แล้วใช่ไหมตอนปีใหม่ที่เขาโพสต์กับแฟนเขาว่าเหมือน
โพสต์ว่าอะไรฮะ
step ต่อไป
อ๋อเหรอไม่ไม่เห็นโพสต์แต่ก็ แต่ก็เห็นว่าไปเที่ยวด้วยกันอะไรเงี้ยแต่ไม่เห็นโพสต์อันนั้น
เออ แต่หลายคนเข้าไปยินดีว่าแบบจะมีข่าวดีต่าง
แวว
อ๋อเหรอไม่ไม่เห็นโพสต์อันนั้นแต่ก็รู้ว่าไปเที่ยวด้วยกันอะไรเงี้ยใช่
ได้ยินแว่วๆข่าวดีของเขามาบ้างไหม
ส่วนตัวยังไม่รู้ว่าเขามี plan ยังไงแต่ว่า รู้ว่าเขาแบบ happy ด้วยกันยังไงอะไรเงี้ยใช่
ให้เขาไปก่อนได้ไหม
เชิญเลย
เชิญเลย เชิญเลยเหรอ
เชิญไงก็ ยิ่งยินดีด้วยเลย
อ่ะตอนนี้ก็เหลือสามคนพลอย
ใช่ใช่
อะไรนะเจมส์
เกต
อเล็ก
จริงๆเหลือตั้งหลายคนแต่เราเพ่งเล็งแค่นี้ไง
แก๊งอ๋อก็แก๊งเราตัวตึงไงสามเนี่ยสี่คนตัวตึง เพราะว่าเป๊กก็ไปทำคลอดเมียแล้วนี่ไงเหลือเราสามสาม
สุดท้ายเลยนะคะ
เออเหลือสามคนเนี่ยคิดว่าใครจะไปก่อนกัน
น่าจะ ผมน่าจะสุดท้าย น่าจะสุดท้าย
ไม่มีการแหกโค้งไม่มีการแบบว่า
ไม่แหกไม่แหกน่าจะสุดท้ายสองคนนั้นแรงนะ
คนไหนคนไหนคนไหน
สองคนนั้นน่ะเขามาแรงทั้งคู่เลย
อเล็กกับบอยใช่ไหมอเล็กกับบอย
วิเคราะห์วิเคราะห์เป็นพี่เราต้องวิเคราะห์ เชิงวิชาการหน่อย
ให้ผมพูดถึงคนอื่นแล้วนะ เดี๋ยวพวกมันก็พูดถึงผม ให้ผมวิเคราะห์เหรอ
เออ
เจมตัดไปเลย
อ้าว
ตัดไปเลยคืออย่างไม่
หมายถึงว่าไปก่อนไปก่อน
ไม่ไม่หมายถึงว่าไปก่อนคิดคิดว่าน่าจะไปก่อนคิดว่าน่าจะไปก่อน
อ่าไปก่อน
เดี๋ยวบอยอเล็ก
อันนี้ผมว่าสูสี
อ่า
สูสี น่าจะอยู่ที่ผู้หญิง
อะไรอะไร
เพราะว่าเพราะว่าอันนี้สูสี
ทำไมทำไมทำไมต้องไม่ขึ้นอยู่กับวงเพราะว่าอะไร
ไม่ไม่รู้ไม่รู้แต่ว่าคิดว่าเพราะว่าผู้หญิงทั้งสองคนอ่าบอยกับอเล็กน่าจะแบบว่า อยู่ตรงเนี้ยแต่ผู้หญิงทั้งสองคนน่าจะอยู่นี้
หมายถึง
อารมณ์เหมือนผัวเมีย
เขาแบบอ๋อเฮ้ยอ่าอะไรอย่างงี้อุ้ยเฮ้ยโทษนะเพื่อน
ไม่ได้เมาไม่ได้เมาเล่าให้ฟังเล่าให้ฟัง
แสดงว่าเวลาแสดงว่าเวลาไปไหนมาไหนเราเห็นภาพนั้นบ่อยหรือว่ามันมี
เป็นภาพความรัก เป็นภาพความรักที่
ความเกรงใจ
เราเราแบบไม่เคยเห็นเพื่อนเราแบบยอมผู้หญิงหรือว่าอะไรแบบนี้มีเสียงมีเสียง
เวลาเวลา
ไม่ใช่ใช้คำว่าเกรงใจไม่ใช่คำว่ายอมพูดผิดเฮ้ยบอยโทษที เหมือนเป็นอีกเสียงหนึ่งที่น่ารัก
อ่า
เวลาอยู่กับเพื่อนเวลาอยู่กับเพื่อน
เออเพื่อนเฮ้ยเกณฑ์มาเออ เแบบ วันนี้คุณจะกินอะไรครับอ่าอะไรอย่างงี้เฮ้ยบอยโทษนะ
จริงๆพอเราเห็นอย่างนี้เราเรา
พอแล้ว
โดนบังคับให้เล่าเนาะ
เออใช่
อ่าแสดงว่าวาเลนไทน์ปีนี้ก็คือ เงียบๆเหงา
สิบสี่กุมภาเหมือนจะมีงาน
ๆอ๋อ
เหมือนจะมีอีเวนต์
คู่กับ
ถือถ้าไม่มีเนี่ยก็จ้างได้
เอ้า
แล้วคู่ใครอ่ะเขารับเป็นคู่นะ
ไข่ตุ๋น
เอากำแพง
ครับ ขอบคุณนะครับไม่ได้เรื่องตัวเองเลยเห็นไหมได้แต่เรื่องคนอื่น